ข้าก็จะได้เล่นต่อ แล้วยาเนี่ยมันดีจริงเปล่า
ดีแน่นอนครับพี่
ฮะถ้าดีจริงอ่ะไหน เอามาลองสักขวดสิ
เอาไปลอง
เฮ้ย ยากิษณากันตากินเลน
ลองดิ
เฮ้ย เอ็งอ่ะมาลองสิ
ไปลองสิ
นี่
เปิดฝาก่อนดิ ใส่น้ำด้วย
แล้วก็ไม่บอก โอ้
ถูกแล้ว มึงจะให้ช็อตอะไรนักหนาวะ เป็นไง ดีขึ้นไหม
เฮ้ย ของเขาดีจริงๆนี่
เอาละครับเสียใจด้วยนะครับยากฤษณะนันดากิเลนตอนนี้หมดแล้วนะครับขวดสุดท้ายสูญสลายหายไปแล้ว
หมดแต่เดิน
ย้ำกันอีกทีนะครับปวดท้องท้องเสียอย่าลืมยากฤษณะกันตากิเลนพี่เบิร์ดเล่นต่อ
อาจารย์ช่วยกันด้วย
ไปตัวแล้ว
อาจารย์ครับ ผมต้องขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ถ้าไม่ได้อาจารย์เนี่ย ผมต้องตายแล้วแน่ บอกเลยว่าถ้าอาจารย์ไม่มาช่วยเนี่ยผมไม่คิด
มันไม่ดราม่าขนาดนั้นนะ
ขอบคุณนะครับอาจารย์
อาจารย์ครับ อาจารย์ไม่โกรธนะครับที่พวกผมเข้ามาขโมยของบ้านอาจารย์นะครับ
ไม่โกรธ
ถ้าโกรธเขาแล้วใจเราต้องเป็นทุกข์
เฮ้ย
อุ้ยนักพูด
ขาดความสุข ทำตัวเราไม่สดใส
สุนทรพูดชัดๆ
โกรธเขาแล้วเคืองเขาแล้วได้อะไร
ปราดแท้
ขืนโกรธไปใจเป็นทุกข์ไม่สุขเลย
โอ้ยเลื่อมใสเลื่อมใส
คนเรานี้
ไป
ช้าก่อน
อะ
แล้วเจกันกูล่ะ
อ๋อ ลืมไปสิ
เออ
นี่ จำแม่นซะด้วย
ใหม่เหมือนเดิมอาจารย์
ครับผม
ลาลาอาจารย์
ช้าก่อน
อ้าว
ส่วนเอง ควรจะพกยานี้ ติดตัวไว้ด้วย